เมียฝรั่งรถทับห้ามตายนะคะ ที่ใครๆอิจฉาเนาะคำว่ามาดาม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เนาะมาคุยกับมาดามจากเบลเยียมนะคะ อีแจ๋วปากแดง เพิ่งจะมาถึงที่ทำงานเนาะมาถึงก็มาเติมกาแฟอีกสักแก้ว เพราะว่าหนาว <laughs> ยังหนาวอยู่นะคะ ในตอนเช้าแต่ถือว่าอากาศดีมากวันนี้ แต่บอกว่าฝนจะตกนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันเนาะแล้วก็ฝากนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ ทุกท่านนะคะ ที่ทำงานโรงพยาบาลเนาะแล้วก็พี่น้องนะคะ คุณหมอคุณพยาบาลเนาะ สู้ๆนะคะ ดูแลสุขภาพ คุณคือคนสำคัญของราษฎร คุณคือคนสำคัญของคนป่วย ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้ทุกท่านเนาะ ให้พี่น้องชาวไทยหรือทั่วโลกของเรา พ้นผ่านจากวิกฤตนี้ไปด้วยกันเนาะ อยู่กับมันให้ได้อย่างปลอดภัยนะคะ สิ่งสำคัญสุขภาพเรา และอีกอย่างหนึ่งบอกตัวเองนะคะว่าดูแลสุขภาพให้แข็งแรง เราอย่าเพิ่มภาระให้กับหมอพยาบาลเลยนะคะ แล้วเราก็จะปลอดภัยไม่เป็นคนที่ส่ง ต่อนะโรคร้ายสู่ครอบครัวสู่คนที่เรารักด้วยเนาะ มาค่ะ กาแฟร้อนๆ ทีนี้เรามาคุยกันชีวิตต่างแดนนะคะ โอ้ย ปีนี้ปีที่สองแล้วยายจ๋าคงไม่ได้กลับบ้านนะคะ หลายๆปัญหาเนาะ เรื่องวัคซีนก็ยังไม่เรียบร้อย ห่วงคิดฮอดนะคะ เนาะ ช่วงนี้ฝนตก เขาค้อก็ไม่ค่อยได้คุยกับยายทุกวันด้วย มันเป็นความรู้สึกว่าคิดถึงนะคะ คิดถึงสุดใจ แต่เราก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ หัวอก เมียฝรั่ง ที่ใครๆอยากเป็น อ่า อยากได้ อยากลองนะคะ อยากบอกว่า มาอยู่ที่นี่คุณจะรู้ว่าคุณต้องทำทุกอย่าง อยู่เมืองไทย ยายจ๋าทำอาหารก็ไม่ค่อยเป็น แต่ว่าเรามีอาหารถุงใช่ไหม อาหารสำเร็จ สะดวกสบาย แต่อยู่ที่นี่เราก็ต้องฝึกและทำนะคะ เพราะไม่งั้นเราไม่ได้ทำกินเนาะ เราก็จะไม่ได้กินสิ่งที่เราอยากใช่ไหม อันนี้ก็คือจุดหนึ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ กับชีวิตต่างแดน และการเรียนรู้ภาษา นะปรับตัวให้เข้ากับประเพณีของเขานะคะ และปรับตัวให้เข้ากับสามี และพยายามดึงสามียังไงให้ดูแลครอบครัวเรารักครอบครัวเรา แม้จะได้ไม่มาก แต่ก็ต้องพยายามทำนะคะ และอีกสิ่งหนึ่ง เรารู้ว่าสามีเราไม่มีพอที่จะดูแลครอบครัวเราได้ แล้วก็ไม่ใช่ประเพณีของฝรั่ง เมียฝรั่งทุกคนก็ต้องลุกขึ้นมาทำงานสู้ๆเพื่อช่วยครอบครัวด้วยตัวเองนะคะเนาะ เพราะภาระที่นี่มันไม่ใช่น้อยเลยสำหรับสามีแล้วยังจะมารับผิดชอบครอบครัวทางเมืองไทยยายจ๋ามองว่าไม่ไหวนะคะถ้ารวยไม่จริงเออหรือคนรวยจะให้หรือเปล่าอันนี้สิเป็นสิ่งสำคัญนะคะพอพูดคุยกับพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนเนาะส่วนมากส่วนมากเลยเมียฝรั่งทุกคนทำงานนะคะไม่ได้เพื่อตัวเองเลย เพื่อครอบครัว เพื่อพี่น้องนะคะเพื่อคนที่เรารัก เพราะ ครอบครัวฝากความหวังไว้ในมือเมียฝรั่ง เออตาหน้าเมียฝรั่งนะคะต้องมีเงินช่วยเหลือครอบครัว <laughs> เอออันเนี้ยเป็นจุดสำคัญนะคะเนาะยายจ๋านะคะก้าวมาที่นี่เนาะขอฝรั่งแต่งงานเพราะอยากทำงาน ชีวิตอยู่บ้านเรา เนาะเราก็สู้อยู่แล้วเราไม่เคยกลัวเรื่องทำงานนะคะแต่เพียงอย่างเดียวขอเพียงอย่างเดียวให้ครอบครัวเข้าใจสิ่งนี้ยายจ๋าได้รับจากครอบครัวนะคะยายจ๋าถึงมีพลังอ่ายายจ๋าได้ความเข้าใจจากพ่อแม่พี่น้องยายจ๋าถึงมีพลังนะคะแล้วยายจ๋าก็ได้คุยกับพี่น้องเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนสิ่งที่เขาไม่ได้รับคือกำลังใจจากครอบครัวเป็นสิ่งที่แสนทรมานนะคะอยากให้คนทางบ้านเห็นใจเนาะ เพราะว่าที่เนี่ยทั้งหนาวทั้งเหงา อืมเหนื่อยกับงาน สภาพดินฟ้าอากาศนะคะเนาะแสนทรมาน อาหารการกินไม่ได้มีง่ายหากินง่ายเหมือนเมืองไทยนะคะถ้าเราไม่ประหยัดเราไม่เก็บนะเราไม่ทำงานแล้วจะเอาส่วนไหนไปให้พ่อแม่พี่น้องครอบครัว หลายๆคนบอกพี่น้องตลอดเวลาว่ายังไหวยังไหวแท้จริงแล้วหัวใจอ่อนล้า สิ่งเหล่านี้พูดได้แต่กับเพื่อน แม้กระทั่งสามียังพูดไม่ได้เลยนะคะอ่าหัวอกเดียวกันยายจ๋าว่าหัวอกเดียวกันเราก็มานั่งพูดนั่งคุยกันแต่บางคนเขาก็เปิดใจพูดกับครอบครัวยายจ๋ามองว่าอันนั้นถึงเราให้บ้างไม่ให้บ้างทุกบ้างนะคะยังไงอ้อมกอดของครอบครัวก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เรามีพลังที่สุดเพราะเรายืนอยู่ตรงนี้เพื่อเขา อยากให้ทุกคนเข้าใจหัวอกเมียฝรั่งอยากให้พ่อแม่เข้าใจหัวอกลูกที่มาอยู่ไกลว่าคิดถึงขนาดไหนยิ่งยามพ่อแม่เจ็บป่วยบอกเลยว่าแสนทรมานมันไม่ได้ซื้อตั๋ววิ่งกลับบ้านได้อย่างอยู่เมืองไทยนะคะทรมานเหมือนยายจ๋าได้ข่าวของ พ่อแม่เพื่อนพี่ เรามานับเลยโอ้ยวันไหนจะถึงวันอ่าของเราเพราะมันหนีไม่พ้น มันหนีไม่พ้นนะคะแล้วยายจ๋าก็เจอวิกฤตนั้นมาแล้วนั่งเฝ้าพ่อทางออนไลน์บอกลาพ่อทาง Messenger นะคะนั่งเฝ้างานศพทาง Messenger จนส่งพ่อขึ้นสวรรค์นาทีสุดท้าย สิ่งเหล่านี้มันทรมานมากๆสำหรับเมียฝรั่งต่างแดน สำหรับหัวอกคนไทยไกลบ้านนะคะ อยากให้พี่น้องเข้าใจเนาะจริงๆนะคะยายจ๋าต้องขอบคุณพี่น้องพี่ๆแล้วก็ขอบคุณแม่ขอบคุณพ่อนะคะ ที่ฝึกฝนที่เข้าใจนะคะ ที่เป็นพลังและกำลังใจให้ยายจ๋ายืนหยัดอยู่ได้ ด้วยความภูมิใจในสิ่งที่ยายจ๋าทำและให้ครอบครัวเนาะไม่มากมายนะคะทำในแบบที่ยายจ๋าทำได้แล้วตัวเรามีความสุข คุณค่าเหล่านี้นะคะ เราเหนื่อย เนาะเราอยู่ไกล นะถ้าคนที่เรารักเราเข้าใจ ตัวเรานี่แหละจะมีพลังและมีความสุขกับสิ่งที่เราทำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ตัวเราเองก็ต้องพูดคุย เนาะบอกความจริงไม่ใช่แค่โชว์โอ้อวดหลายๆคนนะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองแต่พอชาวบ้านความเข้าใจโอ้ยดูซิเขาได้ผัวมานะเขากลับมาบ้านทีนะโอ้ยงานเลี้ยงใหญ่ให้พี่ให้น้องนั่นนี่ อ่าในอกหัวใจเงียบสนิทเลย ให้เขาชมสามีอยู่ผู้เดียว เออพอหน้าเราตราว่ามาดามเมียฝรั่ง ที่ไหนได้กลับมาที่นี่ วิ่งซุกหัวซุกหัวสุนเพื่อที่จะสร้างความภูมิใจทางเมืองไทยแต่เรื่องนี้มันก็ไม่ผิดนะคะมันเป็นความสุขของแต่ละคนเนาะถ้ารักที่จะโชว์ทางเมืองไทยว่าเราอยู่นี่สบายกลับไปมีเงินผัวให้โชว์เลี้ยงครอบครัวได้อย่างมีความสุขอันนี้ยายจ๋าก็ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยเนาะมันเป็นแต่ละบุคคลส่วนบุคคลนะคะเพียงแค่เอามารวมแล้วพูดคุยกันเนาะอยากให้ทุกคนมีความสุขด้วยใจของเราเหนื่อยงานนอนพักก็หายนะคะแต่อย่าให้เราเหนื่อยใจอย่าให้เรารู้สึกว่า พ่อแม่พี่น้องทำให้เราลำบาก จริงๆแล้วทุกอย่างที่เราทำ เราทำเพื่อตัวเองเพราะเราทิ้งเขาไม่ได้เราทำเพื่อหัวใจเราเองเพราะเรารักเขาเราทำแล้วตัวเรามีความสุขอ่าเราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราได้ทำอ่ะตรงนี้ดึงออกมานะคะยอมรับว่าเราทิ้งเขาไม่ได้ อ่า แล้วมันจะไม่เกิดปัญหานะคะยอมรับว่าเราพูดความจริงกับเขาไม่ได้ยอมรับว่าเราทิ้งเขาไม่ได้บอกเขาแล้วไม่ฟังเราก็ยังให้เขาเหมือนเดิมเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงเขาเลย แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเลย เพราะฉะนั้นจุดนี้ไม่ใช่ความผิดครอบครัวนะคะอ่ายายจ๋ามองว่าไม่ใช่ความผิดของครอบครัว มันอยู่ที่ตัวเรา ว่าเราต้องทำยังไง วันนี้ถ้าเราทำแล้วเราไม่มีความสุข ทำไมเราไม่เคลียร์ตัวเองนะคะ ทำไมเราไม่หยุดตัวเอง มานั่งพูดนั่งบอกคนอื่นว่าเหนื่อยล้าครอบครัวไม่ฟัง เพราะอะไรแล้วเราทำยังไง อันเนี้ยนี่คือจุดที่เราต้องแก้นะคะเนาะเหนื่อยนักนอนพักก็หาย แต่ความเหนื่อยใจเนี่ยแสนทรมาน นะหาความสุขไม่ได้ คิดถึงก็คิดถึง แต่ถ้าไม่มีพอกลับไม่ได้ เพราะเราเคยโชว์ เคยอวดในสิ่งที่เราเคยเป็นนั่นคือสิ่งสำคัญนะคะแต่ถ้าเราอยู่อย่างสบายใจให้เท่าที่เราให้ได้แล้วเขาเข้าใจเราตัวเรามีความสุขกลับไปพี่น้องเลี้ยงข้าวรอบนึงนะอ่านั่งร้านอาหารนะพี่ชายพี่สะใภ้น้องชายจ่ายอาหารให้เรามื้อนึงเนี่ยมันเป็นความสุขมากๆนะคะอืมมันเป็นความสุขจากใจแค่เขาบอกว่าไม่เป็นไรพี่งวดนี้กลับมานะเอ่อนั่นนี่อย่างนี้ก็ชื่นใจแล้วขนาดยังไม่ได้รับนะนั่นคือรางวัลของหัวใจของเมียต่างแดนของลูกอ่าเมียฝรั่งเนาะมันเป็นสิ่งที่โหยหา เป็นสิ่งที่โหยหาแต่เราอยากได้เราก็ต้องพูดเราอยากได้เนาะเราก็ต้องบอกตรงๆให้เขาเข้าใจในความรู้สึกของเราแล้วตัวเราจะมีความสุขนะคะอย่าเก็บความทุกข์ไว้ในใจคนเดียว อ่าอย่า โชว์ว่าเราเก่งจนเกินไปนะคะอย่าบอกว่าตัวเองยังไหวทั้งๆที่น้ำตาตกในตลอดเวลาพี่น้องจ๋า ยอมรับนะคะยอมรับว่าเราต้องการอ้อมกอดที่คนที่เรารักมากที่สุดก็คือพ่อแม่ครอบครัวพี่น้อง เราเลือกผัวฝรั่ง เพื่อที่จะสร้างอนาคตเพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัวด้วยซ้ำยายจ๋าเชื่อร้อยทั้งร้อยที่เราเดินมาครั้งแรกไม่ได้รักหรอกฝรั่ง ตัวยายจ๋าเองก็เช่นกันยายจ๋าเลือกที่จะแต่งงานเพราะบอกว่าจะมาทำงาน อันนี้คือความจริงเพราะเราเห็นเขาไม่ได้ร่ำรวยแต่แรกและเราได้ในสิ่งที่เราต้องการไม่ได้มากมายนะคะ แต่เราเห็นอนาคตคือเรามีงานทำ ตรงนี้เป็นจุดที่ยายจ๋าเลือก และคำนี้ตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินมายายจ๋าบอกทุกคนว่ายายจ๋าเดินมาที่นี่ทำงาน ช่วยเหลือทุกคนด้วยแรงกำลังของยายจ๋า เรายังโชคดีที่มีสามีไม่ร่ำรวยแต่เขาก็ไม่เคยห้ามการดูแลครอบครัวแต่เรารู้และมีขอบเขต ในสิ่งที่เราจะให้นี่คือพลังนะคะเก็บวันละนิดเนาะจิกวันละหน่อยเพื่อหัวใจตัวเรา อย่าหวังอย่ารอนะคะให้คนที่จะถึงเราบอกว่าเขารักเราเก็บกรรมหรือเฝ้าสิ่งที่เราเป็นเรามีเพราะฉะนั้นเรารักตัวเองให้มากนะคะพูดความจริงในความรู้สึกให้เราโล่งอย่าเก็บเอามันไว้ตรงนี้เก็บไว้แบบนี้มันทรมานเหนื่อยงานก็พอแล้วเหนื่อยกับความคิดฮอดก็แสนทรมานแล้วนะคะพี่น้องจ๋าเนาะก็คลิปนี้ยายจ๋าก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ อยากบอกทุกๆคนว่าพลังและกำลังใจสิ่งสำคัญของเราคือครอบครัวของเรานะอย่าให้ ปัญหาเหล่านี้มาทำให้ครอบครัวเราแตก แม้กระทั่งสามีและลูกหรือว่าครอบครัวของเราทางเมืองนอกนะคะและก็ทางเมืองไทยด้วยทุกอย่าง เข้าใจกันได้ทุกอย่าง พูดคุยกันได้มันอยู่ที่ตัวเรานะคะว่าจะวางยังไงมันอยู่ที่ตัวเราว่าจะทำยังไงถ้าเราคิดว่าเราเป็นคนที่จะต้องถมปัญหา ยังไงยังไงเราก็ทำไม่ได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราต้องแก้อยู่ที่ตัวเรานะคะครอบครัวเราจะเข้าใจแน่นอนเนาะคลิปนี้ยายจ๋าขอฝากไว้แค่นี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงถ้าพูดตรงไหนผิดตกหรือว่าไม่ชอบตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะฝากติดตามยายจ๋า จากเบลเยียมอีแจ๋วปากแดงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ